ตื่นแต่ตี 5 พุ้นนะคะ
ตื่นเฮ็ดหยัง
ซ้ำนี่
แต่งโตนะ ป๊า เข้ามกเข้าใจตั้งเอิกตั้งใจอีหลีเนาะ
แต่งโตแต่ตี 5 10 โมงยังได้ส่ำนี้
จอยเอายำแข่มาให้แม่มึงแน่
ปวดยำแข่
แม่น
ถ้ากินของหรูยำแข่
มาอีกเด้อครับ
อาหารหรูๆ เนาะ แพงๆ
ยังกระดำกระดำ
อ่ะ
หัวกระดาษมันอยู่ซื่อ
<laughs> ผัว <coughs> โอ้ย เจซียังบ่ทันมาบ่
หานางมันแล้ว นางไปเก็บหนี้ เลยมาก่อน
พี่น้อง พี่น้องหลายคู่หลายคนก็คือสิบ่ค่อยเห็นนั่น พวกนางกินข้าวเนาะ เออ <laughs> มาเบิ่ง พี่น้อง มาเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ พวกนางสิกินแบบใด สิกินคือมนุษย์อยู่บ่
ยำแข่พี่น้อง
ยำแข่
ใช่ค่ะลูกเนี่ย เอาผักมานำเด้อ ผักบวงมานำ เอาเข่ามานำ
เจ๊กินกะแลมบ่ ไอติม
เศร้าแท้กะแลม
เอา
สิพาดูดแต่เช้า
ดูดเลีย ดูดเลียอยู่หั่นแหละ กะแลม จอยมาประชันด้วย มาประชัน เฮ้ย นางข้างแม่ครับ <laughs> นางข้างแม่นั่นแหละ
มากินอาหารทิพย์นำกัน
อาหารทิพย์ อาหารทิพย์ ใครสิไปบอกบะหมี่ บะหมี่ใส่ ไปบอกบะหมี่เนี่ยแปะ เอาโทรศัพท์มาให้ สิโทรสั่งน้ำแข็งเพิ่มนี่ น้ำแข็งสิเบิดละ เออ เขาเจ้าก็กินคือเฮาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ นึกว่าสิกินแบบแปลกๆ
หน้ากล้องซื่อๆ คันหลังกล้องมันสิกวน
<laughs> <laughs> สวบเอาสวบเอาเลยแม่นบ่
สวบเอาสวบเอา แต่แม่นว่าคนมาเนาะกระเทยสองโตนี่กินบ่หลายดอก
อืม
เก็บเจ้าของหมด
มีแต่สิห่อ
มันจะสิห่ออย่างเดียวแล้วแบบนี้
อืม
จะเป็นคนมาเนาะข่าวนะห่อเดียวกินบ่เบิดดอก
อืมอย่าให้กินหลาย อืม <laughs> ใส่โตได้ เอิ้นเด้อ <coughs> โอ้ยบ่ได้ไปสั่นดอกไปโลดจอยไป พี่น้องมาเด้อกินกับเจมื้อค่อยตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนพู้น ลูกสาวซุมเจ้าน่ะจักมันมาตั้งแต่ตอนใดมันย่านมันบ่ได้นอนอยู่ ลูกมาน่ะเห็นมันปัดมันกวาดแปลนเบิดแถวนั้นน่ะ มันมาดังไฟก่อไฟเรียบร้อย
เนาะ
แม่น เฮ้ยโ
มาแจแล้วเขาสิโพด
ทรสั่งน้ำแข็งเลยเด้อ
เอาจากโล
200เฮ้ย แตงโมก็สอง จานพี่น้องยำก็สองจาน ต้มก็สองถ้วย ลาบ
แต่เขาจะมากินมาซอยน้ำ
มากิน
มากินนายบอกมากินนะจ๊ะมันเป็นมื้อกินของนาง
มากิน
เคลียร์นะ
ไม่ใช่นั่งกินขามคืน
เอ้ากำลังสิท้วงว่าเจ้พวกเจ้บ่กินดิบบ่มึงกำลังสิถาม
กินจากกระเทยปอบกินดิบจาก
นางนี่บอก ป่าดิบนางก็กิน มีเบิ่งเอา
อืม สวยแล้วก็เถื่อนมาก ดิบ เถื่อน ซาดิส
อย่างอื่นนะกินน่ะขนาดล่างยังบ่ล่างยังกิน
เอ้า
เสียใจต้องลวกน้ำนะจ๊ะ
อม
โอ้ยต้องลวกน้ำจ้ะ
<laughs> เอาลงไปแกว่งในน้ำวะ
ฉันบอกกินดิบ
อืม <coughs>
ลวกท่าได้ใช่ไหม
โอ้ยหาละอยู่หาเด้อบ่มีเวลาไปหา นั่งอยู่หาแล้ว
ก็ว่าเมื่อวานเห็นพักขมิ้น
<laughs> จัดการโลด ไปหาตัวเขาเจ้ายำเห็ด กับ อิหยัง แหน่เด็กน้อยไปใส่เบิดแล้วดำไปซะวะ พี่น้องจังนั้นโอ้ยสิเบิ่งแต่เจสองคนเบื่อเด้เพราะว่า <laughs> หันกล้องไปทางอื่นก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย แขกก็ทยอยมา หันกล้องไปแหละเออได้ท่าแล้วสวบเขาโลดเจ้ สวบเขาใหญ่ <laughs> พอหันกล้องกลับไปคืนว่าตาสวดข้างลูกโลด <laughs>
ตอนนั้นใหญ่นะตอนมันเข้าหายใจใหญ่ตอน
มันติดคอเลยเนาะ สวบใหญ่โพด
ใหญ่แล้วตอนนั้นตอนมันเข้าหายใจ เอ้ย
ทางในก็
เผื่อไว้ตอนนั้นแล้ว
ตกแต่งกองบุญกันอยู่ข้างใน ยังบ่ได้ไปเก็บภาพ <coughs> ยังขาดแต่เจซีพี่น้องโอ้ยหนังห้องเฮา อีเอี้ยงมันบ่เห็นข่อยมันห้องอยู่สมน้ำหน้ามึงแน่
เมื่อวานนายพักขมิกหลายหลายนี่คือมึงพักขมิก จะพักอยู่
นั่นเด้น่ะเจ้ เจ้าต้องจกลงเลิกๆเด้ แม่น เอ้า
หามากินเลือกอยู่เลือกกิน
ก็อยากกินผักขมิ้น
มึงสิเอิ้น
ก็บ่ได้ว่าสิอยากกินมากก็หาเบิ่งมันบ่มี
ดามดาม ดามมาพักขะเมกมาแน่ พักขะเมก
ตามมันให้มันตัดเลย
นางมื่นตาเมาเมาผัวเดากับบ่ติง เอาพักขะเมก มาให้เจ้หน่อยเฮ้ย เจ้สิถอดหัวเลยนี่ ครับบ่ได้กินผักกะเมกนี่ถอดหัวแน่นอนมื้อนี้นะ เอาแล้วแหละ
ปิดเปิดนี่เขาเอาออก เดี๋ยวเอามาใส่ปิด
เอาใส่ไปหั่น อย่าให้มันเสียโทรไปสั่งน้ำแข็งหน่อยเด้อ
พูดไปแล้วแล้วว่าเดี๋ยวเขามาแต่ส่งแทนก่อน
เออ200 โลเท่าไหร่วะ
คุณนางว่าวน่ะ
8 โล8 บาท 8,000
800โลละ800
ขาวน่ะ มันไพ่เป็นเมียแล้ว
ก็มีอันไอติม2ถังเนาะพี่น้อง อันนี้เอื้อยใหญ่เพิ่น ทางอัน ทางอัน เยอรมัน เพิ่นเป็นเจ้าภาพไอติมมื้อนี้ ขอให้ได้บุญกุศลหลายๆเบิดสุผู้สุคนที่ร่วมทำบุญกับเราเนาะมื้อนี้เนาะ กะแลม กะแลมคือไอติม
มาหน่อยเฮ็ดยังไง พี่ มาดีป้าลุงทำไม
โอ้ยลืมทาแป้งหน้าซากขวกๆพี่น้องคันสุเพิ่นได้กินก็ได้คันได้หย่ำก็บ่ปากบ่ติงเดะแบบตั้งเอิกตั้งใจหย่ำอย่างเดียว
เงียบค่ะ
เออรู้แล้วบ่ได้ตั้งเอิกตั้งใจกินอยู่เรือนเจ้าของบ่กินเลย
น่ากินสองทางพวก
อืมสองทางหักสิเบิดเลยได้อห่า <laughs> เอาของซุมเจ้าไปน่ะมันเต็มบ่
ทางใหญ่เนาะ
โอ้แสดงว่ามันก็หลายอันนี้บ่ได้เต็ม <coughs>
คนละสองหลอก
บ่าวกัปตันกลับโอ้กูละออนซอนมึงหลาย
เพิ่นเมื่อแจ้งบ่คุณไหน
แม่นมันนั่งเล่นเมื่อคืนบ่ฮีดตั้งแต่เมื่อคืนนี่ทั้งแทงทั้งฮีด <laughs>
เห็นอยู่
แทงน่ะก็เดิกเติบเขาจังเลิกมาฮีดต่อโอ้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแต่เจ้บัดนี้สิปล่อยโอกาสให้เจ้สวบได้เต็มหมักไปซะก่อนไปหาเสี่ยวก็เสี่ยวแนมมึนตาเมาๆอยู่จ๊ะเอ๋คนงาม
เมื่อก็เด้อ
มาแต่เฮิงแหละ
สบายดีพ่อไหม
หากมานี่แหละ
สบายดีพ่อจ้ะ
หากมาเหาะ
เออสบายดีพ่อ
หากมาเนี่ย
โอ้ยคือเบิร์ดแหละ
หากนมาได้นี่
อืม
เลือแต่ขวดได้นี่นะ
บ่หากะมานั่งกับไผแหน่
นี่หลายคนอยู่เขาเมื่อก่อน
สามคน
แม่นติจังว่าสามคนนี่บ่จักพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู
กินสองเถี่ยวเติม
อืมเติมสองเที่ยว
คันบ่มาหานังสิลักเฮาเมื่อบดแล้วแถวนี้นะผัวจานแถวนี้ ยัง เอาผู้สาวมานั่งกัน
หึ
ผู้สาวสองคนย่างไปเมื่อกี้
มาลากากีน่ะบ่
มาแล้วก็
แนมจุดสุด เนี่ยตั้งแต่พูด
เออ เอาตอนเฮามาในนี่นะมานั่งแล้วนี่นะ
ฮะ
ตอนเฮาย่างมาในนี่นะ
ยังไม่ได้มา แต่มาก็เห็นแล้ว
บ่แม่นดอก
มาแม่ว่าเจ้าอาบน้ำ
อืมเอาไปอาบน้ำให้ก็ออกมา
เด้อสาวจ้อย
กินไม่อิ่มนะคะ
กินมันอิ่มเด้อสะจ่อยวะ
เฮ้ย
งาม
อ้าวคำนวณงานเสร็จแล้วค่ะ
ลงมาไม่ขายอยู่
นางบอกว่าคนมันงามเห็นนั่นแหละ
ทำงานสีปาก
มามึงรู้สิลอง
ห่มมักม่วงเพราะนั้นมันเย็น
คนคือไม่หลายเลย
เขาเมืองมันบ่หรือเขายังบ่มา
มาเรื่อยๆหั้นแหล้วยังบ่ทันมีไผมาดอก หาก็เริ่มมานี่ละ
ใส่รถ
มาแบบนี้แหละดีแล้ว
ยังเขียวลูก
มาหลายๆน่ะเมื่อย <laughs> เอาบ่ทันเด้
ที่มาทีละน้อยมัน
รับบ่ทัน แม่น กระแจกกระจายกันอยู่
เดี๋ยวเห็นบ่วงจักบ่วงยังใส่เอาบ่วงมาดู
กินแล้วกินแล้วไหม
โอ้ยมันหลอกใน แฝดอรหันต์ ซิมอนพรไซ ตั้งใดบัดนี้ ฮะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยว จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ